เรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะในเรื่องของเกษตรแปรรูปนะครับและในมิติของที่เป็นส่วนของธุรกิจทางด้านเรื่องของสมุนไพรนะเป็นสมุนไพรแปรรูปนะครับวันนี้ครับปลอเอ็กซ์เพรสครับมีห้าเคล็ดลับดีๆนะฮะในการที่จะทำการตลาดออนไลน์สำหรับธุรกิจสมุนไพรแปรรูปนะครับประเทศไทยเป็นประเทศที่อุดมไปด้วยนะครับในเรื่องของสมุนไพรต่างๆนานานะครับหลายๆสมุนไพรนะครับเริ่มได้รับการปลดล็อกต่างๆล่าสุดก็จะเป็นลักษณะของตัวกระท่อมนะครับ ย้อนกลับไปสักปีเศษๆก็เป็นเรื่องของตัว น้ำมันกัญชงกัญชานะครับและนอกจากนั้นครับบ้านเราครับมีสมุนไพรเยอะแยะไปหมดเลยนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันนี้นะครับเป็นสมุนไพรที่มีชื่อว่าว่านนางคำด้วยนะมีในเรื่องของฟ้าทลายโจรนะครับแขกรับเชิญของเราจะมาบอกเล่าให้ฟังด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องของน้ำนมข้าวนะครับจะทำการตลาดยังไงสำหรับธุรกิจของสมุนไพรแปรรูปครับมาดูกันเลยครับในข้อที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับสำหรับ ธุรกิจนะที่อยู่ในหมวดหมู่ที่เป็นของเกษตร ในเรื่องของสมุนไพรแปรรูปเนี่ย เรื่องของสมุนไพรนะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะที่เราน่ะจะต้องให้ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจของเรานะครับสร้างความน่าเชื่อถือให้กับสินค้าและบริการของเรานะครับเพราะฉะนั้นครับอย่างแรกที่ท่านจำเป็นจะต้องมีและก็สร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจก็คือการที่เราจำเป็นต้องมีเว็บไซต์นะเว็บไซต์เนี่ยแน่นอนนะพอพูดถึงเว็บไซต์เราจำเป็นต้องมีการจดโดเมนนะครับต้องไปเช่า host อะไรต่างๆนะครับส่วนนี้ผมแนะนำนะครับถ้าท่านจะจริงจังนะนะครับในหมวดของที่เป็นวิสาหกิจชุมชนก็ตามนะครับหรือที่ทำงานของที่เป็น โอท็อป นะครับที่ท่านจะขยายเป็นสามดาวสี่ดาวห้าดาวหรือส่งออกนะครับเว็บไซต์เป็นเรื่องจำเป็นนะครับมันจะเป็นหน้าเป็นตาเป็น branding บนโลกออนไลน์ให้กับธุรกิจของท่านนะเพราะฉะนั้นครับอย่างแรกนะถ้าท่านขายในเรื่องของที่เป็นเรื่องของสมุนไพรแปรรูปต่างๆนะครับพอสมุนไพรแปรรูปเนี่ยมันแปรรูปไปเป็นได้ทั้งหนักของที่เป็นของทานและก็ของใช้นะครับของทานก็เป็นสมุนไพรในกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของป้องกันป้องกันและบำรุงนะครับในส่วนของเช่นป้องกันในเรื่องของความดันเบาหวานน้ำตรงน้ำตาลอะไรต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรานะครับนอกจากนั้นครับของใช้ใช้ไปทำอะไรสบงสบู่นะครับทาหน้าอะไรต่างๆนะครับคือในส่วนของที่เป็นการนวดนะนวดต่างๆก็ใช้ในเรื่องของตัวสมุนไพรแปรรูปทั้งสิ้นนะครับเพราะอย่างแรกที่ท่านจำเป็นจะต้องมีนะครับเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือนั่นก็คือมีในส่วนของที่เป็นตัวเว็บไซต์นะครับไปจดโดเมนนะครับแล้วก็เริ่มต้นทำเว็บไซต์ครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ทำไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับ ตัวต่อมานะครับสิ่งที่ผมแนะนำนะเป็นเกร็ดเคล็ดลับในการที่จะทำให้เกิดความน่าเชื่อถือแล้วก็เพิ่มโอกาสในการขายในส่วนของที่เป็นตัวสมุนไพรนะครับนั่นก็คือครับท่านจำเป็นที่จะมีนะในส่วนของที่เป็นตัวคอนเทนต์นะครับที่ช่วยแก้ไขปัญหานะฮะแล้วก็สร้างความ ตอกย้ำความต้องการนะครับคือเราต้องรู้เนาะนะครับเวลาเราสร้างคอนเทนต์ในไอเว็บไอคอนเทนต์เนี่ยเราจะสร้างไว้ในเว็บไซต์นะครับในแพลตฟอร์มของเรานะครับและคอนเทนต์ที่เราสร้างเนี่ยจะต้องเป็นคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์แก้ไขปัญหาให้กับกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของเรามีปัญหาอะไรนะครับเช่นมีปัญหาเรื่องของภูมิคุ้มกันเราให้ความรู้เรื่องของภูมิคุ้มกัน กลุ่มเป้าหมายของเรามีปัญหาเรื่องของความดันให้ให้ความรู้เรื่องของความดันอะไรต่างๆมีปัญหาเรื่องในเรื่องของโรคในกลุ่มของผู้สูงอายุต่างๆนะครับหรือโรคที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการแพร่เชื้ออะไรต่างๆเรื่องราวพวกนี้ครับเราต้องให้ข้อมูลให้ความรู้เพื่อสร้างความเชื่อถือและนะครับทำให้กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเห็นว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นจริงๆนะครับเราเป็นแพทย์แผนไทยเราจะเป็นเภสัชแผนไทยอะไรก็แล้วแต่เราต้องให้ความรู้เหล่านี้รวมถึงครับตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มเป้าหมายด้วยนะครับเราก็ค้นหานะเข้ามาค้นหาข้อมูลข้อมูลเนี่ยเขาจะได้เข้ามาในเว็บไซต์ของเราเข้ามาในแพลตฟอร์มของเรานะครับเราจะได้ตอบโจทย์ได้นะครับในส่วนของอ่ะยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเนี่ยฟ้าทลายโจรที่เป็นสบู่บางคนก็อาจจะเป็นทานเนี่ยทำเป็นสบู่เออฟ้าทลายโจรที่ทำเป็นสบู่เนี่ยมันตอบโจทย์ยังไงมันช่วยเรื่องอะไรนะครับในส่วนของที่ว่านนางคำมาทำเป็นสบู่เนี่ยมาช่วยเรื่องอะไรอย่างนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นครับมีเว็บไซต์หนึ่ง สองก็คือทำในเรื่องของตัวคอนเทนต์ลงไปในเว็บไซต์ครับเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาและตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้านะครับสิ่งต่อมาครับสิ่งต่อมาที่จะเพิ่มโอกาสในการขายให้กับตัวสมุนไพรแปรรูปนะครับนั่นก็คือการไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดทำอะไรนะครับแน่นอนครับบางคนอาจจะไลฟ์สดในการที่จะขายสินค้าที่เป็นเรื่องของเกษตรแปรรูปนะครับแต่ผมแนะนำเพิ่มเติมนะฮะท่านสามารถทำไลฟ์สดเพื่อที่จะตอบโจทย์นะฮะตอบปัญหาทางด้านเรื่องของสุขภาพนะครับด้านเรื่องของการดูแลตัวเองอะไรต่างๆนะครับยิ่งเป็นคนกลุ่มในเป็นที่กลุ่ม Baby Boom นะครับก็ได้ความรู้เหล่านี้ไปนะครับรวมถึงนะกลุ่ม Gen ต่างๆเด็ก Gen Z Gen Y Gen Alpha อะไรต่างๆนะครับให้ความรู้ยกตัวอย่างเหมือนเนี่ยที่ท่านดูไลฟ์อย่างเงี้ยไลฟ์ของปลอ Express นะครับเป็นไลฟ์ของการให้ความรู้นะครับเราไม่ได้ขายซะทีเดียวนะครับเป็นการทำ storytelling เพราะฉะนั้นครับท่านนะสามารถนะทำไลฟ์นะครับในการที่จะออกมาตอบโจทย์แก้ไขปัญหานะครับว่าสมุนไพรตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไรนะครับสมุนไพรนี้ตามสรรพคุณเนี่ยมัน ตอบโจทย์เรื่องอะไรและมันไปเข้าสูตรกับตัวนี้ เป็นยังไงข้อห้ามอะไรต่างๆในเรื่องของการทานสมุนไพรการดูแลสุขภาพอะไรต่างๆเรื่องราวพวกนี้ครับมาไลฟ์ครับมาพูดมาคุยนะครับสิบนาทีสิบห้า ยี่สิบห้านาทียี่สิบนาทีก็มาไลฟ์ในการที่จะตอบโจทย์แก้ไขปัญหาให้กับกลุ่มเป้าหมายขณะเดียวกันครับก็สามารถขายสินค้าได้นะครับแต่อย่าขายแบบ ขายตลอดนะแบบนั้นก็ก็ทำไปอีกแบบนึงนะครับแต่ผมก็แนะนำว่าให้เสริมเรื่องพวกนี้เข้าไปจะทำให้เราเนี่ยเป็นกูรูในทางด้านนั้นๆมากยิ่งขึ้นในทางด้านเรื่องของตัวสมุนไพรมากยิ่งขึ้นนะครับงั้นก็ลองไปไลฟ์กันดูนะครับ ในส่วนของข้อที่สี่ครับข้อที่สี่นะในเรื่องของข้อที่สี่เกร็ดเคล็ดลับที่จะมีโอกาสเพิ่มยอดขายให้กับกลุ่มสินค้านะครับที่เป็นเกษตร สมุนไพรแปรรูปนะครับ ท่านทำช่อง YouTube ครับในการที่ให้ความรู้นะครับแล้วก็สร้างแฟนคลับครับข้อนี้ครับมันเกี่ยวเนื่องนะเกี่ยวเนื่องกับในส่วนของข้อที่แล้วที่ผมว่ามาเราสามารถไลฟ์นะครับไลฟ์ผ่านในทางช่องของ Facebook ก็ได้หรือแม้กระทั่งใน YouTube เองเราก็สามารถไลฟ์ได้นะครับเอาล่ะ in case เราอาจจะไปไลฟ์ในช่องทางที่เป็นตัว Facebook หรือโซเชียลอื่นๆนะครับไปไลฟ์ใน TikTok อะไรต่างๆเราเอาคลิปวิดีโอเหล่านั้นครับมาอัปโหลดแล้วก็สร้างช่องไว้ใน YouTube ครับมันก็จะกลายเป็น Channel นะของเราครับอาจจะเป็น Channel ของ วิสาหกิจชุมชนบ้านสามพร้าวนะครับวิสาหกิจชุมชนโน่นวิสาหกิจชุมชนนี่งาน โอท็อป โน่นนี่นั่นว่ากันไปนะครับสร้างเป็นช่อง YouTube ของเรานะครับเกณฑ์หลักการเบื้องต้นเวลาเราอัปโหลดภาพขึ้นไปอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปแล้วนะครับวิดีโอให้ความรู้ขึ้นไปแล้วเนี่ยหลักการนะที่จะทำให้คนค้นหาเจอนะครับก็ไปดูหลักการเพิ่มเติมในเรื่องของการทำ เอส อี โอ ของ YouTube นะครับผมให้ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับหนึ่งนะเวลาเราอัปโหลดขึ้นไปนะชื่อนะชื่อนะครับชื่อของวิดีโอนะครับก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเราทำเรื่องอะไรและคนจะค้นหาคำว่าอะไรนะครับเช่นเขามีปัญหาเรื่องของสิวเขาอาจจะค้นหาคำว่าเป็นสิวใช้สบู่ไหนดีอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องชื่อของคลิปเราอาจจะเป็นชื่อนี้เลยครับเป็นสิวใช้สบู่ไหนดีแนะนำสบู่ ฟ้าทลายโจรนะยกตัวอย่างนะอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ นั่นก็เป็นเป็นหัวข้อนอกเหนือจากนั้นครับในส่วนของที่เป็นรายละเอียดนะรายละเอียดของคลิปที่เราอัปโหลดขึ้นไปใน YouTube นะครับมันมีพื้นที่เราสามารถเขียนได้นะครับเราสามารถใส่คำอธิบายความไปได้ว่าไอตัวสบู่ตัวนี้เนี่ยมันผลิตมาจากอะไรและมันมีคุณสมบัติอะไรยังไงนะครับและสิ่งที่ท่านลืมไม่ได้นะเวลาเราทำตัวคลิปวิดีโอนะครับ เราต้องทิ้งข้อมูลในการติดต่อให้กับลูกค้าด้วยนะครับทิ้งเบอร์โทรนะฮะทิ้งในลิงก์ของตัว Facebook ทิ้งในลิงก์ของส่วนของที่เป็นเว็บไซต์ของเราไว้ในช่องของ YouTube ด้วยครับอย่างนี้ครับจะทำให้โอกาสในการขายเพิ่มมากยิ่งขึ้นและมันส่งผลกระทบกับการที่เราสามารถจะผลักดันอันดับของตัว Google เอ้ยอันดับของตัวเว็บไซต์ของเราให้ติดอันดับ Google ได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับวันข้อที่สี่ฮะไปทำในส่วนของที่เป็นช่อง YouTube ขึ้นมานะครับแล้วมันจะเพิ่มโอกาสในการขายมากยิ่งขึ้นนะครับและข้อสุดท้ายครับเกร็ดเคล็ดลับที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกท่านวันนี้นะครับสำหรับธุรกิจทางด้านเรื่องของภาคของการเกษตรที่เป็นเรื่องของตัวสมุนไพรแปรรูปนะครับก็แนะนำอย่างนี้ครับว่าเวลาเราขายสินค้าแล้วนะครับเราควรจะมีการเก็บข้อมูลลูกค้าไว้ด้วยนะครับและนะฮะความพิเศษของธุรกิจของที่เกี่ยวกับสุขภาพนะก็คือเราสามารถจะโทรเข้าไป take care ดูแลสร้างสายสัมพันธ์กับลูกค้าของเราได้ด้วยเช่นนะครับ วันนี้ลูกค้าสั่งซื้อไปแล้ว สามวันเราจะโทรไปหาเขาว่าคุณพี่เป็นยังไงบ้างครับคุณพี่เป็นไงบ้างคะได้รับสินค้าหรือยัง วันนี้หนูโทรมาเพื่อที่จะบอกวิธีการใช้ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดนะพี่ใช้อย่างนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ว่ากันไป เมื่อพี่ใช้แล้วเดี๋ยวสักประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์หนูจะโทรมาสอบถามอาการนะคะ ว่าอาการคุณพี่เนี่ยเมื่อได้ทานไปแล้วเมื่อได้ใช้ไปแล้วอาการของพี่ดีขึ้นไหมอ่ะเราก็ฝากไว้แล้วว่าอีกประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์หลังจากที่เราโทรมาในครั้งแรกอีก สองถึงสาม อาทิตย์ เราจะโทรมาหาเขาอีกเพื่อติดตามผลเห็นไหมฮะอย่างเงี้ยเราก็สามารถโทรไปติดตามเขาได้นะครับขณะเดียวกันครับพออีก สองถึงสาม อาทิตย์เราก็โทรไปอ่าเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยอาการดีขึ้นไหมนะครับอาการเจ็บป่วยโน่นนี่นั่นในเรื่องของกระฝ้ามันลดจางขึ้นไหมตอนนี้เนี่ย แพ็กเกจที่คุณพี่ใช้เนี่ยพี่อาจจะใช้ในส่วนของที่ลองทดลองดูเนาะหนึ่งเดือนนะครับแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดคุณพี่ใช้เซตอย่างเนี้ยอีกประมาณสองเซตหรือสามเซตเนี่ยสิ่งที่เป็นพี่เป็นอยู่สิวที่เป็นอยู่กระฝ้าที่เป็นอยู่นะครับหรืออาการปวดท้องอาการความดงความดันอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นมากกว่านี้ วันนี้ฮะน้องมีในเรื่องของตัวแพ็กเกจพิเศษสำหรับคุณพี่เลยอ่าผมยกตัวอย่างเห็นไหมเราก็สามารถเริ่มปิดการขายหรือนำเสนอตัวแพ็กเกจอะไรใหม่ๆได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เกิดจากการที่เราเก็บข้อมูลลูกค้าแล้วก็โทรไปหาลูกค้าสร้างสายสัมพันธ์บอกเขาไว้เป็นระยะระยะนะครับอย่างนี้ฮะในส่วนของที่เป็นธุรกิจของ สมุนไพรแปรรูปนะครับท่านสามารถใช้ห้าเคล็ดลับนะครับห้าแนวทางนี้นะครับไปประยุกต์ใช้ในกับธุรกิจของท่านเองได้นะครับได้ผลลัพธ์อะไรไงก็มาแชร์ให้กับในส่วนของปลอเอ็กซ์เพรสได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับและนี่ก็คือห้าเคล็ดลับดีๆนะครับที่ปลอเอ็กซ์เพรสนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านในวันนี้นะครับ